สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนไปทำงาน วันนี้ทำง่ายที่สุดเลยค่ะ ผัดอีกแล้ว ผัดใส่ไข่อีกแล้วค่ะ ผัดมะระหวานใส่ไข่ไปเลยค่ะ วันนี้หวานๆ เลยค่ะ มีแต่มะระหวาน กระเทียมทุบ แล้วก็ไข่สองฟอง ต้นหอมนิดนึง รสดีนิดนึง แล้วก็เกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอยนิดเดียวค่ะ ง่ายที่สุด ไปเจียวไข่ก่อนเลยค่ะ ไป น้ำมันร้อนๆ เจียวไข่ ขยี้ขยี้ไปก่อนค่ะ ให้สุกๆ เลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ สุกเรียบร้อย แล้วก็ไปตักใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะ ไปกัน แล้วก็ผัดกระเทียมไปก่อนค่ะ ใส่น้ำมันไปอีกนิดนึงค่ะ หอม โอเค กระเทียมได้แล้ว แล้วก็ใส่มะระหวานลงไปค่ะ หวานหวาน วันนี้หวานที่สุด เด็กๆ ทานได้ ผู้ใหญ่ทานได้ค่ะ วันนี้ไม่มีพริก วันนี้หวานๆ เลยค่ะ หวาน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  หวานแต๊ๆ ไทยใหญ่จะเรียกว่าอร่อย ก็หวานหวาน หวานแต๊ๆ โอเค ค่อยๆ ผัดไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ แต่ก็สุกง่ายอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องนานค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียว แล้วก็เอาฝามาปิดไว้สัก 3 นาทีค่ะ 3 นาทีผ่านไปค่ะ โอ้โห สุกง่ายอยู่แล้วค่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้น้ำตาลไว้นะคะ เพราะว่ามะระก็หวานอยู่แล้ว แค่ใช้เกลือนิดนึง รสดีนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวเยอะไปก็จะขม แล้วก็เค็มค่ะ ใส่นิดเดียวค่ะ กะเอาก็ได้ เรา มะระเรากี่ลูก แล้วก็กะเอาค่ะ ก็ปรุงรสไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยไปแล้ว เกลือไปแล้ว รสดีไปแล้วค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็คนเลย หอมหอม แต่ถ้าท่านไหนไม่ชอบรสดีหรืออะไรก็ใส่แต่น้ำตาลก็พอค่ะ วิธีแต่ละบ้านแต่ละท่านทำไม่เหมือนกันนะคะ ท่านไหนชอบแบบไหนก็ปรุงได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เติมใส่ไข่ลงไปค่ะ ที่เราเจียวเมื่อกี้ ใส่ลงไปค่ะ โอเค แล้วก็คน คน คน โอเค ก็สุกแล้วค่ะ แค่นี้เอง ผัดไปผัดมา ผัดไปผัดมาก็สุกแล้วค่ะ ทำกินง่ายๆ อร่อย วันนี้ไม่แซ่บ วันนี้หวาน วันนี้ไม่เผ็ด กินกับข้าวสวยแล้วก็น้ำพริกด้วยนะคะ วันนี้จะทำน้ำ ก็ทำไว้แล้วแหละ น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกปลาย่าง สั่งมาจากสุโขทัย น้ำพริกปลาย่าง บีบมะนาว แล้วก็น้ำปลา แล้วก็หอมแดงซอยใส่ แล้วก็ใส่น้ำปลา อร่อยสุดๆ เลยค่ะ โอเค สุกเรียบร้อย กินกับน้ำพริกเลย วันนี้ หวานๆ โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ ไปตักใส่จานกันเลยค่ะ โอเค ตักใส่จานเข้าไป เดี๋ยวก็มาโรยต้นหอมไปเลยค่ะ เมื่อกี้ลืมใส่ <laughs> ลืมใส่ในกระทะตอนผัด ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ตอนนี้ก็ได้เลย โอเค น่าทานมาก น่ากินมากเลยค่ะ พร้อมไปทานข้าวกันเลย พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามด้วย ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ โรยผักชี อ้อ ไม่ใช่ โรยต้นหอมไปนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย ทานข้าวกันได้เลย จัดไป